สวัสดีครับ
ครับ
ผมนายอนุชาวรพิลาครับ
ผมนายธนกรกล้าจิตครับ
วันนี้เราจะมาสืบค้นงานวิจัยจาก Google Scholar ครับ ขั้นแรกเราเข้าไปที่ Google ครับ แล้วค้นหาว่า Google Scholar ครับ จากนั้นคลิกเข้าไป เราจะค้นหาเรื่องอะไรก็พิมพ์เข้าไปครับ
ยกตัวอย่างเรื่องอะไร
ผมยกตัวอย่างเรื่องงานวิจัยเทคโนโลยี เอ อาร์ เกี่ยวกับงานก่อสร้างครับ เน็ตช้า เน็ตมันช้า อืม
เนาะโหลดใหม่
นี่ครับ จากนั้นมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ เราก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ
ทำโฟลเดอร์เก็บ
ทำโฟลเดอร์เก็บ
คลิกขวา
คลิกขวาไปที่ New
New folder
Folder ครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเรื่องครับ
ย่อๆก่อน มันจะเกี่ยวกับการก่อสร้างนะ
ครับ
เอ อาร์ การก่อสร้าง เข้าไปในโฟลเดอร์ เซฟ
จากนั้นก็เซฟครับ
ลองเข้าไปดูซิอยู่ในโฟลเดอร์
เสร็จแล้วก็มาดู
เดี๋ยวคลิกเข้าไปดู
นี่ครับ มันก็จะ
เป็นนี่เป็นบทความนะสิบหน้า
ใช่ครับเป็นบทความสิบหน้า
อะไร
เกี่ยวกับการนำเสนองานก่อสร้างครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ